สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้ก็ขอเสนอผักพื้นบ้านนะคะ ที่ไร้ราคาค่ะ แต่ว่ามีคุณค่าทางอาหารนะจ๊ะ นั่นก็คือผักกระสังนะคะ ผักกระสังไม่ใช่วัชพืชนะคะ นี่มันขึ้นอยู่ตามที่ชื้นแฉะนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็จะงอกขึ้นนะคะ เอ่อมันขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ เขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดจ้ะ บางคนก็อาจไม่รู้จักนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเคยกินแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีรสหอมอร่อยนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆ นี่ยังไงล่ะคะ เขากำลังขึ้นนะคะ เอ่อ เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ เหมือนกลิ่นน้ำมันหอมระเหยนะคะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ นี่แหละค่ะ เขาก็จะขึ้นนะคะ อยู่ข้างต้นกระเจียวเนาะ นี่ พอฝนตกเอ่อบ่อยๆนะคะ ก็จะงอกขึ้นดีนะจ๊ะ ก็กินได้ทั้งต้นเลยนะคะ ก็นิยมเอามาจิ้มสดนะคะ หรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือว่าจะเอาไปยำก็ได้นะคะ เอาไปยำแบบที่เรายำแบบยำต่างๆนั่นแหละจ้ะ ประโยชน์ของเขาก็คือเขาก็มีวิตามินซีสูงนะคะ เป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ หรือว่าโรคเลือดออกตามไรฟันเนาะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยขับปัสสาวะเนาะค่ะ เอ่อ แล้วก็ยังเอ่อเอาไปตำนะคะ เอาไปตำเวลาเราเป็นแผลฝีหนองนะคะ เอาใบมันไปตำแล้วก็เอาไปพอก เอ่อ ก็ช่วยรักษาได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ แก้ เอ่อ ปวดเนาะ แก้ปวดอักเสบได้นะคะ นี่ นี่แหละคือคุณสมบัติอันเจียวจิ๋วของเขานี่ อันนี้คือดอกมันนะคะ ดอกมันตรงนี้แหละที่ ขยายพันธุ์ได้เนาะ ตรงนี้ ถ้าเป็นเม็ดแก่ๆแล้วมันก็จะร่วง แล้วมันก็จะงอกนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะบรรเทาอาการข้ออักเสบได้นะคะ เพราะว่าต้นกระสังนี่เขาก็จะเอ่อเข้าไปลดกรดยูริกนะคะ กรดยูริกในในกระแสเลือดของเราเนี่ยแหละ ให้มันลดลงนะคะ เห็นไหมล่ะคะ สมุนไพรใกล้ตัวเนาะ เอ่อ ไร้ราคาแต่มากด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะคะ สามารถกินสดก็ได้นะคะ ลวกจิ้มก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปกินเป็นผักสลัดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปยำ อร่อยอร่อยค่ะ